หกเจ็ดเจ็ดหกนะทุกคน แล้วต่อไปนะครับหกเจ็ดเจ็ดหกต่อไปจะเป็นเลขอีกคู่หนึ่งนะครับ <coughs> จะเป็นเลขอีกคู่หนึ่งพี่น้อง นะ รอดูกัน อ่า นี่นะจ๊ะ นี่นะครับผมนะอ่ะสำหรับลอตเตอรี่นะครับยังเหลืออีกอยู่สี่ใบนะครับยังเหลืออีกอยู่สี่ใบนะครับ นะยังเหลืออีกอยู่สี่ใบที่ไม่ใช่หกเจ็ด เจ็ดหกนะครับนะใครยังไม่หาหาไว้ทุกคน ผู้ใดท่านได้หาหาไว้พี่น้องนะครับหกเจ็ดเจ็ดหกนะ อ่า ใครรอได้รอนะครับต่อไปจะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับ อ่าใครได้แล้วทุกคนใครได้แล้วครับ หาผู้ใดได้แล้วพี่น้องเจ็ดหกหกเจ็ดนะครับ <laughs> นะ อ่ะ เจ็ดหกหกเจ็ดพี่น้องนะครับเจ็ดหกหกเจ็ดนะใครได้แล้วก็ นะครับดีใจด้วยนะทุกคนเนาะ ต่อไปนะต่อไปเลย มาคือกันบอมาคือกันบอทุกคน ชอบเหมือนกันไหมครับ เจ็ดหกหกเจ็ดนะครับต่อไปจะเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับต่อไปจะเป็นอีกหนึ่งคู่ หาง่ายครับเลขคู่นี้หาง่ายนะเลขคู่ต่อไปนี้หาง่ายนะครับนะ <coughs> เลขคู่ต่อไปนี้หาง่ายจ้ะ ตามสามงวดแล้วค่ะ ตามสามงวดไม่เท่าไหร่ครับ <laughs> ผมตามมาสี่หางวดแล้วพี่น้องนะตามมาสี่ห้างวดแล้วต่อให้ผมจะไม่ได้ให้นะครับบางงวดผมไม่ได้ให้เลขหกเจ็ดเจ็ดหกแต่ผม ซื้อไว้ติดตลอดนะครับอ่านะมันเป็นเลขที่แบบเป็นเลขที่ผมชอบก็ว่าได้เนาะ อ่ะทุกคนจ๋า นี่พี่น้องเนี่ย มักบอมักบอชอบไหมครับชอบไหมจ๊ะ เขียบยากแท้ โอเคนะครับ ชอบไหมทุกคนชอบไหม โอเคนะตามนี้เด้อตามนี้เด้อพี่น้องนะครับหกศูนย์ศูนย์หกนะครับหกศูนย์ศูนย์หก <coughs> ได้แล้วสิบห้าใบใจเย็นๆครับค่อยๆเบิ่งไปพี่น้องเมื่อนี้หัวแต่วันที่ยี่สิบสามนะครับนะ หกศูนย์ศูนย์หกนะจ๊ะใครชอบก็พิมพ์มานะครับใครชอบก็พิมพ์มานะครับอ่า ผู้ใดมักก็พิมพ์มาพี่น้องเนาะใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับแคปไว้จ้าทุกคนแคปไว้นะแคปไว้ นะครับ โอเคเด้อ สวยไหมสวยไหม งามบ่พี่น้องบอกบอกดังๆนะ <laughs> บอกดังๆนะครับว่ามักบ่ ชอบดังๆบอกดังๆเนี่ยจ้าว่ามักบ่ <coughs> นะครับถ้าได้ไป ถ้าได้ไปอ่าสมมติไปจ่ายตลาดเนาะนะครับก็ลองลองเบิ่งพี่น้องนะครับลองลองดูนะ เผื่อ อ่าเผื่อมันจะได้สัก สี่ห้าใบนะครับบ่เอาหลายดอกนะครับสี่ห้าใบแต่เป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะ <laughs> อ่า นะครับรอใช้สบู่ แต่ยังไม่ได้สักทีเลยสงอ๋อคุณอ๋อคุณติ๋มนะครับเอาคุณติ๋มมันขนส่งมันมีปัญหาครับ